เคเราเอาเสาก่อนครับอุ้ยดัก โอ้โหหายตัวอีกจ้าเนี่ยเห็นไหมมีโล่โล่ก็รับแทนเราเฮ้ย Raptor เหรอ เนี่ย แอบเห็นนะเฮ้ยมันคือแค่มีแก๊สอันเดียวเว้ยยังไม่ตันด้วยอ่ะ ผมว่าก็ยังทำงานได้ดีเลยนะว่าโล่ดีมีประโยชน์ครับคอนดอร์ครับ เอาไปอีกคนนึง สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ravenger แก๊สกัน <laughs> เฮ้ยแต่คลิปนี้ขอติด1อันก่อนนะ ซึ่งถ้าเกิดติดสัก3อันนี่ผมว่ามันได้สนุกอะแต่ว่าคงไม่รอด <laughs> ยิ่งใครอาจจะไม่เข้าครับสำหรับแก๊สนะครับผมอยู่ที่เลเวล6 Mark 2จะสร้างโล่ให้เราเนี่ย 174,200 ครับแล้วก็การฟื้นฟูอยู่ที่ 3,484 ต่อวินาที ซึ่งมันก็จะเป็นโล่เหลืองอะเนาะ แล้ว Ravenger ติด5ปืนใช่ไหมติดแก๊สสักอันหนึ่งเหลืออีก4ผมว่าเหลือ <laughs> ผมว่า damage น่าจะเพียงพอนะสำหรับความเชี่ยวชาญครับผมก็จะใช้แบบนี้เลยเป็น damage dealer ครับไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าแก๊ส1อันเนี่ยมันจะทำให้เจ้า Ravenger เนี่ยเอาตัวรอดได้สักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย อะไรเนี่ยตัวไหนเนี่ย เสร็จดิล่วง กิ๊กริ้วกิ๊กริ้วอุ้ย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  เดี๋ยวก่อนเราจะต้องจัดการนี่ก่อน ไปครับยันแม่ลงไปเลย ปึ้งโอ้ ขยี้ซ้ำครับ มา ตัวนี้ตัวอะไรฮัลโหลคิงสตันคิงสตัน5 หุ้ยไครสิสครับ มีตาทิพย์ไหมอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนไปดิโดนไปดิอุ้ยอุ้ยไอ้นู่นครับไอ้นู่นครับ โอ้โห double kill ไป นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วหายตัวก่อนหายตัวก่อน มายันแม่ครับจัดไปปึ๊บโอ้โหคนโดนลูกหลงไปด้วย เพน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  <laughs> นี่ไงเราก็มีโล่อยู่ป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะ นี่ไงก็ไล่กันไปครับเฮ้ย เอาไปดิเอาไปดิติดโล่ไอ้คนข้าง เสร็จป่ะ ไอ้ยานแม่ลงมา ยานแม่ลงมา ป้าบหายตัวครับเฮ้ย Raptor เหรอ เนี่ย แอบเห็นนะเฮ้ยมันคือแค่มีแก๊สอันเดียวเว้ยยังไม่ตันด้วยอ่ะ ผมว่าก็ยังทำงานได้ดีเลยนะ ไม่แย่ไม่แย่ ป้องกันได้ดีระดับหนึ่งเลยอ่ะ เสร็จ <laughs> อู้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  แพนทอมเหรอ เขาน่าจะ2 1ครับ โอ้ยตัวโอ้โหมีเพื่อนช่วย เฮ้ยเพื่อนดี thank you <laughs> แหมเรานึกว่าเราไม่รอดแล้วนั่นไงนั่นไง อะไรวะ อะไรมาวับแวบวะไอ้นี่เหรอลายเย็บแป๊ดเหรอ ว้าว ชูบชูบแอบครับ เนี่ยเฮ้ยแค่มีโล่อันเดียวเว้ย ชีวิตก็อยู่ง่ายขึ้น ฮะใช่ไหม โอเค ว้าวว้าว โอ้ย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 แต่มาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ โอ้ย ไอ้ดักเหรอดักเหรอหายหายหายไอ้กระทิงว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเพื่อนเราหายเหรอ เอาไปก่อนเลยจ้า หลายยายแป๊ดมาแล้วหลายยายแป๊ดโอ้ไม่ทันไม่ถึงหลายยายแป๊ดละไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วเสร็จป่ะล่วง รอด <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพนก่อนครับ กระทิงอยู่นี้ไม่น่าไว้ใจนะ นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนยิงไปเลยยิงไปเลย ล็อกไว้เลย อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยปุดปุดปุดเนี่ยฮะฮะ โอเค ต้องโดนแล้วว่า เมาเลอร์ครับ หายตัวก่อน <gasps> เลือดทั้งหมด น่ากลัว น่ากลัว มีไงเอายังไงเอายังไงแหมเราก็แบบดุกดิกดุกดิกนั่นหรอวะ โอเค เพนครับเพนก่อนเพนก่อนเอาเสาก่อนเสาหายหมดแล้วดูสิครับ โอเค นี่โล่อันเดียว แสนกว่าก็ถือว่า เอาไปก่อนเลยครับผมนี่ไง นะ หายตัวครับ นี่โล่190,000จะลงโล่เท่าไหร่แน่เนี่ย อุ้ยอุ้ย เสา beacon first beacon first ไง เฮ้ยธนูว่ะ นี่แอบก็อุ้ย ขยี้ซ้ำไปขยี้ซ้ำไป เดี๋ยวให้ไปเสานู้นดีกว่าโอเคครับ2 1หายตัวเร็วหายตัวเร็วแล้วดูเลือดหรือแค่เนี้ย โอ้ยรอดเลือดเหลือ160,000 <laughs> โล่ยังมากกว่าเลือดเลยคิดดูดิโล่190,000อ่ะ แต่ตัวเรา <laughs> เลือด160,000เรียบร้อยไปครับ เอาเสาด้วยคนเอาเสาด้วยคนนั่นแหละ ไอ้โน่นไอ้โน่นไอ้โน่นครับไอ้โน่นครับ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ล็อกได้ป่ะล็อกไม่ได้ โอ้โห เมาเลอร์ครับ นั่นไงแล้วเราจะซ่าจริงเหรอซ่าจริงเหรออุ้ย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 สวยแล้ว มันเป็นปืนช็อตเหรอเดี๋ยวกันนะเราไปจัดการนี่ดีกว่าอุ้ยเลือดเต็มอยู่เลยอ่ะ มีตาทิพย์ด้วย นี่ไง Titan Slayer เห็นแล้วจ้า โอเคเราเกินระยะเข้ามาแล้ว แล้วคือเราเดินผ่านลาวาเราจะร่วงไหมอ่ะ ไปครับลองดูก่อน จากเลือด170,000นะโอ้โหลดลงไป เฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเหลือคนเดียวแล้วดิเหลือคนเดียวแล้วดิ อะ โอเคหมดแล้วหมดแล้ว เอายานแม่ลงไปครับ ปึ้ง ล็อกด้วยล็อกด้วยอ่ะ โอเคเราจะไม่ทันเลย เจอไททันเข้าไป หงีหงี <laughs> แรปเตอร์ยิงไม่ได้นะ โล่เยอะกว่าเลือดนี้ไม่ได้เลยนะ โอเค แล้วหน่อย ไม่ทัน โอ้ย เฮ้ยมันก็ดูแบบ ปืนหายไปอันนึงอ่ะแต่ว่าเอาตัวรอดได้ดีขึ้นนะ นี่คือขนาดเลเวล6 Mark 2นะถ้าเกิดเฮ้ยตันๆมานี่ก็ 200,000 ได้มั้ง คือเขาก็หายตัวมาเราก็หายตัวมาคือเกรงกันอะ จัดไปครับ นี่ไงล็อกไว้ก่อนเลย แน่นั่นแหละเรายังไม่เข้าถึงระยะเขาไง เฮ้ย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 เร็วหายตัวเร็วโอเค ว้าว ล็อกไว้ก่อนเลยครับ นี่ไงนี่อุ้ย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 มันสะเก็ดมาโดนโล่เรา โล่ลิงน้อยๆอยู่ ไอ้หายตัวว่ะหายตัวว่ะ เดี๋ยวกันนะตัวอะไรบ้างวะเนี่ยอ๋อเอาไปดิไปดิ เสร็จป่ะ เสร็จครับผมเสร็จครับผม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันตาทิพย์มันเลยมันตาทิพย์นำมาเลยอ่ะ โดนดิโดนดิยานแม่ลงไปครับ แอบก่อนลูกแอบก่อนแหมมันเดินช้านะ เร็วโอเค ไอ้ มี shock train ลอยมาว่ะแต่นะไอตัว shock train นะ มันต้องมี phase shift รอแน่เลยว่ะ เอาจริง เฮ้ยดักครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคเราเกินระยะไปก่อนครับ เอาไปก่อนเลยจ้าเรารู้เรารอดักยิงรอเลยอ่ะ โอเคเราเคลียร์กระสุนก่อน <laughs> เฮ้ยโล190,000ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอุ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 ้ยโจ๊กไอ้โจ๊ก ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ว่ะเฮ้ยแฮะนายจะซ่าเกินไปหรือเปล่า ลาสไตล์เหมือก็ขอจัดครับ อุ้ยดัก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องขอยใกล้ๆเลยปืน800เลยทำมาซ่าอยู่ใกล้ๆกับเขาหนู จัดไปครับ โอ้โหยิงไม่เข้าครับ สุดเกินนะครับสุดจัดนะครับ โอ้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 โอเคต้องลงต้องลงแหม เฮ้ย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  เสากลางไม่ได้ว่ะ นี่ครับดักครับ เซฟโอ้โหยานแม่ลงไปเลย ปึ้งเข้าไปครับ มันเป็นไลโอไอตัวลีโอแน่เลยว่ะมันเลยอึดถึกทนขนาดนี้แต่ว่าติด last stand ละ ใช่ไหมอ่ะ โอเค เสร็จครับผม นี่แหละนี่แหละนี่แหละแต่ว่าต้องเข้าเสาเข้าเสาเข้าเสารอก่อนขออีกตัวขออีกตัวตัวนี้ครับวิไก่เหรอขอโทษนะ ไก่ครับ ไก่เองครับ <laughs> บอลไม่ได้ตั้งใจนะครับไก่แต่เข้าเต็มเต็ม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย300 เมตร300 เมตรไกลเกินไกลเกินไก่ตัวก่อน ดักครับ ต้องอู้ดักเฟชีฟว่า เฟชีฟว่า อุ้ยเพื่อนเราไปเลยนี่ไง ต่อหน้าต่อตาว่ะ เฮ้ย ถือว่าโล่ดีมีประโยชน์ครับคอนดอร์ครับ เอาไปอีกคนนึง ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจไอ้เพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มยุ่งแล้วดักครับ ไอ้นู่นครับ อะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยช่วยช่วยอุ้ยอุ้ยโดนลิงโดนลิงโดน โอ้ยโดนลูกหลงว่ะแอบก่อนครับไม่ไหวเจอไททันแล้วอ่ะไททันเขาออกมาแล้วอ่ะ ดันไงยังจะมาแลบแลบใส่ <laughs> โถ โอ้ยเมาเลอร์นี่เอง โอ้ย จัดไปก่อนครับตัวนี้ครับ นี่ไงยานแม่ซ้ำดูลิงเราอีกอ่ะ ไม่เอาดีทำไมไปลิงได้ไกลขนาดนี้วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จเลยหายตัวทันไหมอ่ะ ไม่ทัน Ravenger ครับผมมา หาชาชาเฮ้ย โอเคนี่ครับ เปิด <laughs> แค่เปิดมาก็เข้าไปจะหมดหลอดแล้วไอ้น้องอุ้ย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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเนี่ยลงสนามก็190,000ผมว่าเหลือไอ้สกายรอสเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ว่ะเฮ้ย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 จัดไปครับ อุ้ยอุ้ย โอเคดีนะที่ล็อกขาได้อ่ะเฮ้ยแต่ไอ้ raptor 2ตัวนี้กระโดดสูงนี่หว่า หายตัวก่อนครับผม แน่ เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลยอุ้ยอุ้ยถึงบ้านแล้ว เร็ว ให้ปืนมัน600ป่ะ ปืน600ป่ะ ลงแล้ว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  ไม่ทันเพื่อนไม่ทันเพื่อน เคเราเอาเสาก่อนครับอุ้ยดัก โอ้โหหายตัวอีกจ้าเนี่ยเห็นไหมมีโล่โล่ก็รับแทนเราเอาตัวรอดได้อู้เยอะเยอะอันนี้เยอะไป เยอะไปจ้าเยอะไปจ้า เร็ว <laughs> อุ้ยรอดรอดรอดเสร็จเลยไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนโอ้โห มากันแห่แหนอะไรกันขนาดนี้ฮะ เสร็จอุ้ยยังรอดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> โล่ดีมีประโยชน์โอ้ยขาเจ็บขาเจ็บขาเจ็บหายตัวก่อนครับ โอ้โห แน่ตาทิพย์ตาเทิบอะไรเออ เอาบ้าล่ะเอาบ้าแหมอีกกระพีกเดียวอีกกระพีกเดียวอ้อยสั่ง <laughs> ถอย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 เสร็จละ เอาดิแหม กลับมาลงจอดแล้วก็ผมเฮ้ย คือเอาจริงๆเอาจริงๆหนึ่งอันนี่เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ซึ่งเนี่ยไอ้แม้ว่าจะเป็นแค่ 170,000ลงสนามจริงก็อาจสัก 190,000 ได้เฮ้ยมันเอาตัวรอดได้นะอย่างสมมติถ้าเกิดเรายิงปุ๊บใช่ไหมแล้วศัตรูยิงสวนมาไอ้ 170,000 เนี่ยรับแทนเราก่อนเราก็แอบทัน เฮ้ยถือว่าดีเกินคาดนะแต่ถ้าเกิดติดสัก2อันนี้ก็ยังโอเคถ้า3อันนี้ไม่ควร <laughs> ถ้า4อันนี้ติดไม่ได้เพราะว่าด้านข้างไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยไอ้ปืน2ข้างเนี่ยติดแก๊สไม่ได้ เต็มที่เจ้า Ravenger ติดได้แค่3อันเงี้ยผมแต่ผมว่าเนี่ยเต็มที่2อันพอ1อัน2อันเนี่ยกำลังดีครับผมอย่าติดเกินเป็น3เลย <laughs> จะได้แต่คอนเทนต์แล้วเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้ได้แก๊สหรือยังถ้าเกิดได้มาเนี่ยเพื่อนๆจะใช้กับหุ่นตัวไหนก็มาคุยกันนะสำหรับวันนี้ผมและ Ravenger ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย